สวัสดีค่ะ จักรวาลนาคนายม Newnoiannouncer ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Newnoi Studio ค่ะ และถ้าใครดูผ่านแฟนเพจนะคะ ก็คือ Newnoi Announcer and Voice Over Artist ค่ะ ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่นานๆทีได้มาเจอกันนะคะ ผ่านช่องทางโซเชียลแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะหน่อยก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆอย่างเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจัดเวลาในการนอนนะคะ แล้วก็พักผ่อนไม่สะดวกนะคะ หรือว่าบางทีนอนไม่ค่อยหลับกลางคืนเนี่ยนอนไม่หลับเลยมานอนอีกทีตอนเช้านะคะ หน่อยมีแอปดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักค่ะ และก็เป็นตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งของหน่อยเลยนะคะ ที่ทำให้หน่อยเนี่ยสามารถนอนหลับได้ตรงเวลาตามที่หน่อยต้องการค่ะ นั่นก็คือแอป Wavee นะคะ ซึ่งแอปนี้นะคะหน่อยบอกได้เลยค่ะว่าเป็นแอปใหม่นะคะ ซึ่งตอบสนองสำหรับคนที่ต้องการฟังค่ะ เป็นแอปที่ตอบสนองสายฟังโดยเฉพาะเลยนะคะ หน่อยเกริ่นไปตอนแรกนะคะสำหรับคนที่แบบนอนไม่หลับนะคะ เขามีหมวดหมวดหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าหมวดผ่อนคลาย เออ หมวดช่วยการผ่อนคลายนะคะ ซึ่งหมวดหมวดนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดที่เราก็จะได้ฟังเสียงที่ทำให้เราช่วยผ่อนคลาย เสียงสายน้ำบ้าง เสียงแบบที่เขาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ มั่ง ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถนอนหลับฝันดีได้ ฟังแล้วก็หลับไปเลยนะคะ หรือถ้าใครชอบแบบเรื่องราวความรู้ก็มีนะคะ ความรู้ด้านภาษาก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวลึกลับต่างๆก็มีนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าแบบโอ้โห น่าสนุกมากๆเลยนะคะอ่ะแอปนี้นะคะรวบรวมได้เกี่ยวกับสายฟังทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสยองขวัญความรู้รอบตัวเรื่องภาษา และอย่างที่หน่อยบอกค่ะ ก็คือหมวดช่วยผ่อนคลายนะคะทำให้เราสามารถนอนหลับฝันดีได้ค่ะ แอปนี้นะคะสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ด้วยนะคะ คุณสามารถพิมพ์ได้เลย ดับเบิลยู เอ วี อี อี นะคะอ่ะแอปนี้ต้องบอกต่อค่ะ สามารถล็อกอินได้เลย มีเรื่องราวต่างๆมากมายและในอนาคตนะคะ เขาก็ยังที่จะให้เรานะคะสามารถไปเป็นครีเอเตอร์ได้ในแอปแอปนี้ด้วยนะคะ และก็ไม่แน่นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะมีอะไรใหม่ๆอีก อย่างเช่นหนังสือเสียงต่างๆนะคะ เราต้องมาคอยติดตามกันค่ะ หน่อยเห็นแอปนี้เป็นแอปใหม่นะคะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ เพราะหน่อยคิดว่ามีแอปดีๆอีกแอปหนึ่งที่เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เอามาฟังเรื่องราวต่างๆได้ฟรีด้วยนะคะอ่ะลองเอาไปฟังนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็มาบอกต่อสิ่งดีๆเพื่อนๆนะคะ ได้รับฟังรับชมกันนะคะ ถ้าเกิดคราวหน้าเนี่ยมีอะไรดีๆ เดี๋ยวหน่อยจะมาบอกต่อใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ